ไก่ทอดของเรานะคะ นี่ค่ะ กำลังจะได้แล้วนะคะ เหลืองกรอบนอกนุ่มในอร่อยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะ มาดูอาหารของเรานะคะ ปอเปี๊ยะค่ะ ส่วนเมนูนี้ก็คือหยังน้อนี่เนาะ กุกผัดหยังน้อนี่ ผัดหมูค่ะ ผัดพริกแกงหมูหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ เป็นไง สีสันยังน่ารับประทานเหมือนเดิมนะคะ ใกล้จะได้แล้วนะคะ แอนคิดว่านี่ มาปิดไฟกันสักนิดนึงค่ะ เป็นจังไดคะ หน้าตาอาหารของเฮาค่ะ เลิศเลอเป๋อเสอคือเก่าบ่คะพี่น้องคะ ส่วนมาฝั่งนี้นะคะ ใกล้สิได้แล้วค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อาหารของเฮาค่ะ เลิศค่ะ ไก่ทอดของเรานะคะ นี่ค่ะ กำลังจะได้แล้วนะคะ เหลืองกรอบนอกนุ่มในอร่อยแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ คุณมายืนทำอะไรตรงนี้คะ นั่งตามมาตลาดเก่าพุ้นนะคะนี่ เริ่มสิมืดแล้ว โอ๊ย ใครเอ่ย ยืนพึ่งวึ่งอยู่ <laughs> ร้านของสาวอุดรบ่ได้ใหญ่ค่ะ เดี๋ยวจะจัดให้ดูสักหนึ่งดอกนะคะ อันนี้มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่เราเสิร์ฟกว่ากาฟงกาแฟ โต๊ะก็กำลังขยับขยายของเสร็จได้พี่น้อง ฉันทำความสะอาดค่ะ จะได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ <laughs> ได้เวลากลับบ้านเจ้าก็สิมาถ่ายคลิปบ่สาวอุดรกับแม่นตั๊วเนาะ มันบ่ว่างอะเดี๋ยวมื้อเจ้า มันไม่ว่างนะคะ มันเพิ่งจะว่างค่ะ ลูกค้าออกเฮาก็พอมีเวลาว่างแหน่จักหน่อยหนึ่งค่ะ ก็เลยมาถ่ายวิดีโอให้ลุงป้าน้าอาได้เบิ่งจักหน่อยหนึ่งนะคะ ทางร้านเรา อุ๊ย น่าจะทำโต๊ะให้เสร็จก่อนนะ ค่อยมาถ่ายให้ลุงป้าน้าอาดู จะได้ดูสวยงามสักนิดนึงค่ะ ทางร้านเราก็ไม่ได้มีมากมายหลายโต๊ะนะคะ สิมีอยู่หนึ่งโต๊ะ สองโต๊ะ สามโต๊ะคือเก่าค่ะพี่น้องคะ แล้วก็นั่งข้างนอกด้วยนะคะเนาะ นี่ นิดนึงค่ะ ร้านตรงนี้แอนจะทำข้างนอกนี่เล็กกว่าข้างในครัวนะคะ เพราะว่าแอนทำข้างในครัวค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึงค่ะ มันย่างเฮ็ดงานมันสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิประมาณนี้ค่ะ มืดแล้วจริงๆ นะน่ะ เห็นไหม จะออกไปข้างนอกก็ฝนตกด้วยค่ะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทำอาหารต่อสักนิดนึงนะคะเนาะ นิดนึงค่ะ เดี๋ยวกวาดแล้วแล้วจะมาอะไรนะคะ ถ่ายให้ลุงป้าน้าอาได้ดูอีกช็อตหนึ่งค่ะ กำลังเฮ็ดความสะอาดอยู่ค่ะ โอ๊ย กล้องคือดำแท้ กล้องบ่โฟกัส กล้องคือดำแท้ โอ้ คือบ่ดีแท้วะ กล้องบ่โฟกัสพี่น้อง โอ้ ไคแน่บาดนี้ จนสิแล้ว กล้องจั่งสิได้ ผัดเส้น ผัดเส้นนะคะ แซ่บคือเก่าค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เรียบร้อยค่ะ กุ้งหอยปูปลา ทอดไม่ได้หยุด ทอดไม่ได้หย่อนเลยนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ ค่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าทอดไก่เงินล้านพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะค่ะ ทางร้านเราไม่ได้ทอดไก่แช่แข็งไว้นะคะ ลูกค้าสั่งเราค่อยทอดค่ะ ทอดแบบสดๆ กันเลยเด้พี่น้อง ทอดแบบสดๆ กรอบๆ ใหม่ๆ นัวๆ เลยค่ะ มันจะได้รสชาติในการกินน่ะนะ ถ้าเฮาแบบว่าทอดแช่แข็งไว้เมื่อก่อนเนี่ย มันไม่ค่อยอร่อยนะ พูดถึงว่าอร่อยมันก็อร่อยอยู่ แต่ว่ามันคนละรสชาตินะพี่น้องขา คนละรสชาติ คนละอรรถรสค่ะ เลิศเลอเปิดเสือค่ะ เดี๋ยวเราไปเอากล่องมาใส่นะคะ ได้มาแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ กล่องหนึ่งนะคะ กล่องนี้ขายอยู่ในราคา 139 โครนนะคะ พี่น้อง ไก่ทอดของเฮานี่ค่ะ กล่องสาวอุดรหมดได้ใส่กล่องนี้ รู้สึกว่ากล่องจะใหญ่กว่า อาหารจะใส่แบบตรงโก้งเต้งเก้งเหมือนเดิมนะคะ นี่ กล่องจะมามื้ออื่นค่ะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหนนะคะ มันก็จะไม่ค่อยเต็มกล่องสักเท่าไหร่หรอก ว่ามันกล่องใหญ่ลูกค้าก็สิรู้อยู่นะคะ ปริมาณชิ้นไก่ก็จะเท่าเดิมนะคะ เป็นประมาณนี้ค่ะ ส่วนไปฝั่งนู้นนะคะ ค่ะ ผัดกุ้งตัวใหญ่ๆ ตัวโตๆ เลยนะคะ กุ้งน้ำมันหอยค่ะพี่น้องคะ แซ่บปะ จะได้เฮ็ดขึ้นเมนูใส่จานสวยๆ แล้วก็ถ่ายรูปออกอะไรนะคะ รูปออกอันอินเทอร์เน็ตด้วย ลงเฟซบอกเฟซบุ๊กด้วยค่ะ นี่ นี่หนึ่งกล่องนะคะ กุ้งตัวใหญ่ๆ เลยนะคะ นี่ หนึ่งกล่องจะมีกุ้งอยู่เจ็ดตัวในราคา 139 โครนค่ะ เป็นไง แซ่บปะ สีสันสวยเหมือนเดิมนะคะ อาหารร้านเราบ่ได้จกตาค่ะ นี่ค่ะ เลิศเลอเปอเซอค่ะ กล่องทอปี๊บกินได้หมดเฮือนค่ะ อาหารบ้านสาวอุดรนะคะ อาหารร้านเรากล่องเท่าปี๊บเลยค่ะ กินได้หมดเฮือนค่ะ เป็นไงคะ เลิศเลอเปอเซอค่ะ